เขาบอกว่า นะครับมีความละเอียดของเนื้อ มีเส้นใยน้อยมากนะครับท่านผู้ชม ลองมาลองดูว่าจะเป็นไปตามที่เขาว่าไหมนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับอินทผลัม in thailand นะครับวันนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมา อัปเดต ต้นอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่นะครับ ซึ่งออกลูก แล้วก็แทงจันทร์เป็นปีที่ 3 นะครับท่านผู้ชม ต้นนี้เป็นพันธุ์โคไนซี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับอายุ 4 ปี 3 เดือนแล้วนะครับท่านผู้ชม นะครับจันไหนนะครับที่ ผสมเกสรช่วงปลายปี 65 นะครับก็คือประมาณเดือน ธันวาคมนะครับโดยเฉพาะจันนี้นะครับ ครบวันเก็บเกี่ยวนะครับท่านผู้ชมคือ150 วันแต่ว่า ผลยังไม่แก่จัดนะครับ ก็ยังมี ลูกเขียวอยู่ก็มีนะครับแล้วก็สี แดงยังไม่เข้มก็มีนะครับท่านผู้ชม ในปีนี้นะครับถือว่า ผิวของลูก จะสวยกว่าในปีที่ผ่านมาด้วยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลูก ก็ใหญ่กว่าปีที่ผ่านมาด้วยนะครับ ผิวสวยนะครับ ในปีนี้ ก็ทำให้ ลูกนั้น ไม่แตกนะครับไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม เพราะในช่วงหน้าฝนในปีที่ผ่านมานะครับ ก็จะมีแตกมีร่วง นะครับ แต่มาในปีนี้นะครับ นอกจาก ลูกจะใหญ่ขึ้น นะครับ ผิวก็ไม่แตกเหมือนกับปีที่ผ่านมานะครับ ก็แทบทุกลูกนะครับท่านผู้ชม ผิวจะไม่แตกนะครับ ถ้า จะมีแตกลายงานะครับก็ นั่นก็คือ ลูกอินทผลัมนะครับ สำหรับพันธุ์โคไนซี่นะครับ จะแก่จัดนะครับถ้ามีแตกลายงานะครับท่านผู้ชมนะครับ เริ่มแตกลายงาแล้วนะครับ ก็ครบ150วันแล้วนะท่านผู้ชม ก็ต้อง รอดูอีกสักระยะนะครับ ว่าผลจะแก่จัดนี้น่าจะประมาณสัก160หรือ170วันท่านผู้ชม ถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาชิม ดูนะครับว่ารสชาติแล้วก็ เนื้อในของ ผลอินทผลัมพันธุ์โคไนซี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับว่า จะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชม ผมก็จะมาชิม จันนี้นะครับ เพราะว่าจันนี้ครบ150วันแล้วนะครับ แต่จันนี้ก็ยังเหลืออีกประมาณ10กว่าวันนะครับ ก็จะครบ150วันครับ จันนี้ก็ครบ150วัน หลังจากผสมเกสรแล้วนะครับ ก็ผลนะครับก็ยังไม่ แก่จัดนะครับดูจาก ผิวของ ลูกนะครับ ก็จะมาชิมดูนะครับ จันนี้นะครับบางลูกก็เริ่มแตกลายงาแล้วนะครับท่านผู้ชม ลูกนี้ดีกว่านะครับ ก็ถือว่าลูกใหญ่ทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในปีนี้นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับท่านผู้ชมลูก จะแก่จัดนะครับโดยเฉพาะพันธุ์ของ พันธุ์โคไนซี่นะครับ ผิวด้านนอกนะครับก็จะแตกลายงานะครับ อันนี้คือรสชาติจะหวานนะครับ อันนี้ยังไม่แตกลายงานะครับก็มีบ้าง เล็กน้อยนะครับ นี่ครับผิว เริ่มแตกลายงานะครับก็จะมาชิมดูนะครับว่ารสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับ แล้วก็มาดูเนื้อในนะครับของ อินทผลัมพันธุ์นี้นะครับว่า เขาบอกว่า นะครับมีความละเอียดของเนื้อ มีเส้นใยน้อยมากนะครับท่านผู้ชม ลองมาลองดูว่าจะเป็นไปตามที่เขาว่าไหมนะครับ ก็เมล็ดนะครับจะเล็กนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ เล็กมาก เนื้อในนะครับ ความละเอียดนะครับ ถือว่า ผมเห็นมาทุกสายพันธุ์นะครับแล้วก็ได้ทานมาเกือบทุกสายพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้เนื้อจะแน่นมากนะครับท่านผู้ชม เนื้อแน่นแล้วก็ เต็มเกือบ 100% นะครับ ความละเอียดของเนื้อนะครับ มีเส้นใหญ่ ไม่เยอะมีน้อยมากจริงนะครับ เมล็ดเล็กนะครับ นี่เป็นข้อดีของ อินทผลัมพันธุ์โคไนซี่เพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อนะครับ เนื้อเขาจะแน่นนะครับ แล้วก็เส้นใหญ่ในเนื้อ จะมีน้อยมากนะครับ หรือว่าบางลูกแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม ก็จะมาชิมดูนะครับว่า รสชาติ จะเป็นอย่างไรนะครับ ก็กรอบหวานนะครับ แต่ยังมีติดฝาดอยู่นิดๆนะครับท่านผู้ชม ก็คงอีกสักประมาณสัก10 กว่าวันนะครับรสชาติติดฝาดนะครับ น่าจะ เหลือน้อย หรือแทบจะไม่มีเลยนะครับท่านผู้ชม เมื่อผลนั้นแก่จัดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับผิวจะแตกลายงานะครับเมื่อลูกแก่จัดนะครับสำหรับ พันธุ์นี้นะครับท่านผู้ชม เพราะว่าในปีที่ผ่านมานะครับ ผมก็ได้ชิมดูนะครับ ลูกที่แตกลายงานะครับไม่ติดฝาดเลยนะท่านผู้ชม สำหรับพันธุ์โคไนซี่นะครับถ้าลูก เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็จะมีติดฝาดเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม แต่ไม่ติดฝาดเยอะนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าผิวของ อินทผลัม พันธุ์โคซี่ในปีนี้นะครับ ก็จะ สวยกว่าในปีที่แล้วนะครับท่านผู้ชม ไม่มีลูกแตกร่วงเลยนะครับท่านผู้ชมในปีนี้นะครับ สังเกตที่พื้น ของ พื้นดินนะครับรอบๆต้นอินทผลัมนะครับท่านผู้ชม ครับ ไม่มีลูกแตกร่วงเหมือนกับปีที่แล้วเลยนะครับ ให้ว่าในปีนี้นะครับในช่วง หน้าแล้งนะครับไม่มีฝนตกนะครับ ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ก็ไม่ทำให้ ผิวของอินทผลัม พันธุ์โคไนซี่ในปีนี้ ไม่แตกไม่เน่าไม่ร่วงนะครับท่านผู้ชม ก็อาจจะมีปัจจัย มาจาก ฝนจะไม่ค่อยตกเท่าไหร่นะครับในปีนี้ ต้องดูอีกทีนะครับในช่วงหน้าฝนนะครับ ในจันทร์ที่เหลือนะครับ ซึ่งยังไม่เข้าสีนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ แต่จันทร์นะครับซึ่งออกลูก หรือว่าแทงจันทร์ใน ช่วงปลายปีนะครับ ก็จะ เข้าสีก่อนนะครับแล้วก็จะแก่ก่อนนะครับ เก็บเกี่ยวได้ก่อนนะครับท่านผู้ชม ในเรื่องรสชาติของอินทผลัม พันธุ์โคไนซี่พ่อเลี้ยงเนื้อเยื่อมาจนถึงวันนี้นะครับท่านผู้ชมก็อายุ เข้า150 วันนะครับหลังจากที่ผสมเกสรนะครับ ก็ยังไม่พอ ต่อการเก็บเกี่ยวนะครับก็ต้องใช้เวลาอีกประมาณสัก10 กว่าวันนะครับถึงจะเก็บเกี่ยวได้นะครับ เพราะว่ารสชาติยังมีติดฝาดปีนี้นะครับลูกก็จะใหญ่ขึ้น แล้วก็ ผิวสวยขึ้นกว่าปีที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชม อาจจะเนื่องมาจากนะครับ ต้นมีอายุมากขึ้นใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ทำให้ต้นสมบูรณ์ดีนะครับท่านผู้ชม อาจจะทำให้รสชาติ ดีขึ้นด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับท่านผู้ชม ครับ ก็ส่วนในเรื่องผิวนะครับ ก็จะสวยกว่าปีที่แล้วด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ใน ลูกแตกเน่าร่วงเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปีที่แล้วนะครับก็ มีร่วง มีแตกเน่า เยอะนะครับ แต่ว่ามาในปีนี้นะครับก็ ถือว่าแตกร่วงนี่แทบจะไม่มีนะครับ ผมก็จะมาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ประมาณ10 กว่าวัน ข้างหน้านะครับ ก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้นะครับท่านผู้ชม ผมเชื่อว่ารสชาติ จะดีขึ้นกว่าในวันนี้นะครับท่านผู้ชม รสชาติหวานก็จะเพิ่มขึ้น รสชาติติดฝาดก็จะน้อยลง หรือว่า แทบจะไม่ติดฝาดเลยก็ได้นะครับท่านผู้ชม ผมก็จะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปใหม่ๆนะครับ หรือว่าในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าท่านผู้ชมชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ